เอาพี่มาได้ไงอะ
ทำไมไม่ต้อนรับหรือไง
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เอ้าพี่มาได้ไงอ่ะนั่งก่อนดี
ตามสบายนะพี่ แน็กกินอิ่มหรือยัง
อืมเอาไปเก็บเลย เออพี่เป็นไงมาไงมาเที่ยวหาน้องได้เนี่ย
คือพอดีวันนี้มาทำธุระแถวนี้ก็เลยแวะเข้ามาเที่ยวหา
เมยมัวทำอะไรอยู่อ่ะเอาน้ำเอาท่ามาเสิร์ฟให้พี่ดิ
ขอโทษนะพี่เดี๋ยวฉันไปเอามาให้
ไม่ ไม่ต้องหรอกพี่มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับละ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ นึกว่าเป็นบ้านของตัวเอง พี่อยากได้อะไรก็บอกเมยได้เลยนะ
จริงพี่นานๆพี่จะมาเที่ยวหาเดี๋ยวเมย์ไปเอามาให้นะแป๊บเดียว นะจ๊ะพี่
ขอบคุณมากเมย
เฮ้ยยิงดิวะยิงดิ โอ้ข้างหน้ามันก็ยิงดิ เชี่ยโอ้ เอาไอ้เชี่ยแบตจะหมดเมยเอาสายชาร์จแบตมาหน่อยดิ
จ้า
โอ้ เอ้ย
อ่าแน็กสายชาร์จแบต
ไม่ทันแล้ว ทำอะไรชักช้าวะ แล้วจานอ่ะล้างยัง
ยัง
ก็ไปล้างดิ
แน็ก แกนี่สบายจริงๆนะเนาะที่แต่งงานกับน้องฉัน ทำงานบ้านก็เป็นหาเงินก็เก่งที่สำคัญยังสวยด้วย
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่ จะหาเมียทั้งทีอ่ะก็หาให้ได้แบบนี้ดิพี่ว่าปะ อ้าวเมย
ฮะ
ตากผ้าเสร็จแล้วอ่ะรีบไปทำกับข้าวมานะหิวแล้ว
เดี๋ยวเมยมานี่ก่อน เป็นไงบ้างเมย ทำงานบ้านคนเดียวเหนื่อยไหม นี่แกไปคว้าตัวอะไรมาทำผัวเนี่ย
เฮ้ยพี่พูดงี้หมายความว่าไงวะ
ก็มึงอะวันๆเล่นแต่เกมงานการไม่ทำอนาคตก็ไม่มีใช้เมียจากกระทาสกูไม่ให้น้องกูอยู่กับมึงแล้วไปเมยกลับบ้านเราเถอะ